โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีขอเชิญร่วมงานโรงเรียนบ้านสัมพันธ์รัก ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีณเวทีโดมชมดนตรีพื้นเมืองวงโตงลางโรงเรียนอนุบาลอุบล เวลา เก้านาฬิกาพิธีเปิดงานและชมการแสดงชุดรอยยิ้มของพ่อ
ยิ้มมือพอสร้างรอยยิ้มให้คนไทย
จากนั้นชมการแสดงของน้องประถมวัยและอนุบาลปีที่หนึ่งพบกับเกมมหาสนุกของอนุบาลปีที่สองและซุ้มอาหารอร่อยที่ริมรสได้ตลอดงาน ติดตามการแสดงบนเวทีหอประชุมประถมวัยห้องหนึ่งโสดอยู่รู้ยังห้องสองอยู่เย็นเป็นโสดห้องสามจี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 หอย อนุบาลปีที่หนึ่ง หนึ่งทับหนึ่งแกรมมี่แบร์แอนสตาร์จัมแดนหนึ่งทับสองอีสานบ้านเฮาหนึ่งทับสามรักข้ามคลองหนึ่งทับสี่ฮักบี้เดอะสตาร์หนึ่งทับห้าไก่ติ้งนองหนึ่งทับหกขาขาวสาวลำซิ่งหนึ่งทับเจ็ดเจ๋วหญิงลีหนึ่งทับแปดกระตากกระตากแดนซ์หนึ่งทับเก้า อี พี ลิสเตอร์สตาร์ดาวดวงน้อย แข่งเกมมหาสนุกอนุบาลปีที่สองและผู้ปกครองฐานที่หนึ่งเกมกระดุมพันเม็ดฐานที่สองเกมส่งลูกรักสู่เส้นชัยฐานที่สามซุปเปอร์แมนกระต่ายฐานที่สี่แต่งตัวให้พ่อฐานที่ห้าเกมแข่งรถไวกิ้งและฐานที่หกเกมอุ้มแตงวิ่งผลัด อย่าลืมวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีขอเชิญร่วมงานโรงเรียนบ้านสัมพันธ์รัก